ช่วงทำอะไรทำจริง สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนนันยาง
สวัสดีครับ วันนี้ผู้โชคดีที่ส่ง SMS มาร่วมสนุกกับรองเท้านักเรียนนันยางนะฮะอยู่ไกลถึงจังหวัดลำปางเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือนะครับโฉมหน้าผู้โชคดีของเรานะครับ ต้องขอดูหลักฐานก่อนเลยครับพี่ครับครบถ้วนนะฮะขอถามก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำไมถึงชอบใส่รองเท้านันยางครับ
ตอนออกกำลังกายใส่แล้วมั่นใจสุดยอดเลยครับ
ครับผม เอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับในเกมนันยางซันโวนั่นเองนะครับผมโดยกติกาให้พี่ติงเนี่ยเตะลูกบอลนะฮะให้เข้าช่องใดช่องหนึ่งนะครับโดยมีทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันนะฮะเพื่อลุ้นรับของรางวัล1ใน5 gadget สุดฮิปนั่นเองนะฮะเตะเข้าช่องไหนนะครับก็รับรางวัลตามแผ่นป้ายที่อยู่ด้านหลังไปเลยนะครับพร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วก็ไปลุยเลยฮะ เข้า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  ก็รับไปเลยนะครับ LCD TV นะครับ 32 นิ้วนะครับ มูลค่า 14,990 บาทนะครับ พร้อมกับรองเท้านันยางรุ่นใหม่นะฮะ รุ่นนันยางไลท์นั่นเองนะครับ
ขอบคุณครับ ถ้าไม่ได้ใส่นันยางคงไม่ได้รางวัล นันยางเขาแจกจริงถึงที่เลยครับ
อยากโชคดีแบบนี้นะครับ อย่าลืมซื้อนันยางนะฮะ แล้วพิมพ์ NY เว้นวรรคตามด้วยรหัส 8 หลักที่อยู่บนคูปองนะครับ ในกล่องรองเท้านะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อจังหวัดที่คุณอยู่นะฮะ ส่ง SMS มาที่เบอร์ 4504333 นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปที่ Facebook เลยนะฮะ แล้วก็ search หาคำว่านันยางนะครับ แค่นี้ก็สามารถดูรายละเอียดได้แล้วนะครับ รีบส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะว่านันยางเนี่ยทำอะไรทำจริง แจกจริงทุกสัปดาห์ครับ